บอมมาแจกแล้วบอมมาแจกแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยตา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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม HoN กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ <coughs> นี่ไม่ได้ Lord salforis ในร่างของอ่า โคซามะอะไรนั่นแหละ จากเรื่องอะไรไม่รู้ไม่เคยดูโห skill แม่งสวยว่ะ โอเค เอออย่างนี้ค่อยน่าเล่นหน่อย ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรแต่ไม่ได้ดูการ์ตูนมันเลยอะหาไม่เจอ โอเคอย่างเท่ <laughs> แล้วขอขอบคุณ mod ดีๆด้วยนะครับ <coughs> ถ้ายังส่วนวันนี้ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <coughs> ใครจะเล่นด้วยก็เม้นชื่อในเกมด้วยนะครับ เอาแต่เอาปะละนี่เจอเจอ โหกูว่าอีกนานอะกว่าจะบวกกันอะ เอา เว้ยเลย ตาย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  นี่ไงจังหวะนี้ตันไปเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีคลิปอยู่ <laughs> ตีคลิปเฉยเลยเอ้ยเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะบวกได้บวกได้ เดี๋ยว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 เอ้ยยังไม่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาดิมาดิใครใครเอาเอามาแจกเหรอไอสัตว์มาแจกเหรอมึงแจกเหรอ <laughs> แจกเหรอเอ้ยมึงไม่กลับเหรอเพื่อนไม่กลับเหรอเพื่อนไม่กลับเหรอเพื่อนโอ้ยบวกได้อย่างนี้บวกได้แปะแปะแปะเอ้ยตีไปดิ บอมมาแจกแล้วบอมมาแจกแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยตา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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ ไม่เออเจอเจอเจอ เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงบวกไปบวกไป นี่เอากาดีกาดีมึงไปไหนมึงจะไปไหน กาดีกวนตีเขาเมื่อกี้ไม่ใช่ดิมึงมึงนี่แหละมึงนี่แหละ เดี๋ยวดิสตันแม่งเยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกาเซียสกาเซียสตายไปตบสับหน้าไป นี่ไงบวกไปบวกไปเพื่อนบวกไป กาเซียสไอสัตว์กาเซียสอันตีไปมึงตายไปเลยมึงตายไปเลย เดี๋ยวบอมบ์เดียนบอมบ์เดียนบอมบ์เดียนนี่มึงมึงเลยมึงเลยสัตว์มึงเลยเนี่ยมึงเลยมึงคนเดียวเลยตีหัวมันเนี่ยเออ เอาบ้านเลยเพื่อนอย่างนี้ตีบ้านนั่นแหละตีบ้านหน่อยเถอะ ตีบ้านหน่อยดิ หิวยังหิวยังหิว แทงได้แทงได้เพื่อนไม่เป็นไร แทงได้แทงได้ skill ไป skill ไปจังหวะนี้ skill ไปไม่ไงมึงเหรอไอสัตว์โม้เหรอไอ ไฮโล <laughs> ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่พี่ยังรอดอยู่ลูก เอาว่ะไอสัตว์เอาว่ะบอมเบอร์เดียนบอมเบอร์เดียนมึงนี่แหละบอมเบอร์เดียนบอมเบอร์เดียนโอ๊ยกูโดนอะไรวะ ตายไปตายไปเป็นไงแปะแปะเอ็นเลยอย่างงี้เอ็นเลยครับเอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลยมาดิบอมเบอร์เดียนไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน <laughs> เอ็นเลย ตีบ้านไปตีบ้านไปวันนี้ตีบ้านไป โอ้ยใครใครเนี่ยใครตีกูใครทำอะไรกูอยู่บ้างเนี่ย อะไรอะไรอะไร โอ้ยช่วยกูหน่อย เอ็นเลยเพื่อนเอ็นเลยอย่างงี้เอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลย เอ็นเลยเอ็นเลย อ่า จบแล้วแหละเพื่อนมันจบแล้วแหละอย่างงี้มันจบแล้วแหละ แล้วชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe อย่า ขอบคุณมากครับ
You, you, you. California dreaming about you.